สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวัน ศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นะครับ แรม 14 ค่ำเดือน 12 ปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้สามารถทำการมงคลได้จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับ ในดวงชะตา นะครับ โอเคนะ อากาศก็เย็นนะอารมณ์หนาวมาแล้วเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับ แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะ เดี๋ยวหิมะตก <laughs> มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะครับ ความฝันในแรม 14 ค่ำเนี่ยมีลักษณะเหมือนแรม 13 ค่ำหมายถึงความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอเลยนะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ มีทรัพย์มากนะครับ วันนี้ก็สามารถใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ได้จะมีทรัพย์ นะครับ ใครที่ยังไม่ค่อยมีกระตังหรือบ่อจีนะ คุณก็เอาเสื้อชุดใหม่มาใส่ก่อนในวันนี้ จะได้มีทรัพย์ขึ้นมาบ้างนะครับ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัด เล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ แปะซีเจ นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้ง ชีวิตจะมีความปลอดภัยนะครับมีความสุขสมหวังและมีโชคมีชัย สิ่งที่ท่านคาดหวังเนี่ยท่านจะต้องมีความ ตั้งใจที่แน่วแน่ นะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังเนี่ยจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการ ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยก็สมหวังดั่งใจดี นะครับธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะเกิดปัญหาท่านต้องค่อยๆคิดนะครับให้รอบคอบก่อนอย่าใจร้อนวู่วามเป็นอันขาดนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยจะได้งานทำตามที่ต้องการ ในเรื่องของคะแนนสอบในวันนี้ของท่านก็ถือว่า ดีมาก นะถ้าท่านจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่ในช่วงเวลานี้สามารถดำเนินการได้ นะครับแต่ไม่ควรที่จะรีบเร่ง มากนักนะถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยเช่นกัน นะครับ โอเค มาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิด กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีประจำในวันศุกร์นี้สีที่ ไม่ดี นะสีที่ไม่ดีเลยก็คือสีดำ นะครับวันนี้สีดำไม่ดีนะควรหลีกเลี่ยงนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้า สีชมพูสีเหลืองสี เขียว เป็นต้น นะครับสีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีชมพูนะครับ สีชมพูดีสุด รองลงมาก็คือสีส้ม นะสีหมากสุก อัญมณีก็คือ โกเมนมาอัญมณีโกเมนวันนี้นะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ มาเริ่มต้นสำหรับตามวันเกิดกันเลยนะครับคนที่ดวงไม่ค่อยดีเลยในวันนี้ ก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนชาวราศีกุม วันนี้ไม่ควรที่จะลงทุนทำอะไรจะมีแต่เรื่องเสียหายนะครับมีเรื่องลำบากใจมีปัญหาอุปสรรค ต่างๆนะครับให้ระวังเกี่ยวข้อง กับสุขภาพร่างกายของคุณด้วย นะโรคร้ายต่างๆนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าดีสุดๆนะครับหมายถึงเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้รับผลตอบแทนหรือมีรายได้เข้ามาแบบง่ายๆนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับด้านสายตาปวดศีรษะบ่อยโรคความดันโลหิต นะครับโรคหัวใจระบบเลือดตะคริวเส้นเลือดตีบ นะโอ้แต่อย่าง ครบเป็นเกือบครบนะ นะให้ระวังอัมพฤกษ์อัมพาตด้วย นะอะไรอย่างนะ โรคไข้ต่างๆนะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความประณีตเรียบร้อย นะครับดีนะคนรอบข้างให้ความเกรงใจและศรัทธา นะครับซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นผู้หญิงประมาณนี้ที่จะให้ความเกรงใจและศรัทธาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับหมายถึงเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักฐาน นะครับที่อยู่อาศัยก็จะมั่นคงขึ้นเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับการติดต่อเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณมีโอกาสได้เงินได้ทองแล้วก็จะมีทรัพย์สินด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีเนี่ยนะส่งผลเนี่ยนะครับเพราะความรู้ความสามารถเนี่ยของเจ้าชะตา นะทำให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับของผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะให้การส่งเสริมสนับสนุนจากสังคมทั่วไปคนรอบข้าง นะครับหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะที่มีความรู้เป็นนักวิชาการ นะครับก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีเป็นคนที่ผิวขาว นะครับขาวเหลืองรูปร่างผอมนะให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งตัว นะครับในการพูดคุยบางครั้งเนี่ยนะพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน นะครับแต่ในดวงชะตาและฐานะทางการเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ในวันนี้คุณจะต้องใช้ความ อดทนให้มาก นะครับเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคเก่าๆที่มีเข้ามานะครับทำให้คุณเครียดมีความกังวลนู่นนี่นั่นคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับผู้ชายซึ่งเป็นคนที่ผิวคล้ำ ลูกแล้วรูปร่างใหญ่ นะพูดจาแต่ละคำก็ออกมาในพูดจาได้เจ็บประมาณนี้นะคุณจะเหน็ดเหนื่อยกับบุคคลประเภทนี้ ในดวงชะตาของวันนี้นะครับ โอเค มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ อิทธิพลก็จะมีดาวพระจันทร์ย้ายราศี นะครับดวงชะตาในวันนี้ในด้านการงานเนี่ยถือว่าดีมากโดยรวม นะครับ งานดีเงินดีมีโชคมีลาภ นะครับแต่ในด้านความรักเนี่ยมีเรื่องซุบซิบนินทาลับหลัง นะครับหรือคุณอาจจะใช้ความคิดมากเป็นพิเศษในวันนี้ในด้านของความรักของคุณ อันนี้ก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะในดวงชะตาดาวจันทร์ก็จะย้ายราศีในวันนี้ช่วงเวลา 10:40 น.จันทร์ก็เข้ามาทับชาวลัคนาราศีตุล เล็งชาวลัคนาราศี เมษ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลในช่วงนี้ประมาณ2วันครึ่ง นะชาวราศีตุลกับชาวราศี เมษเนี่ยนะครับ คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นอย่างมาก นะครับ ดาวพุธกับดาวจันทร์เรียกว่าดาวคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะเพราะฉะนั้นคุณจะมีเสน่ห์เลย <laughs> มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก มีสิ่งที่ดีนะในดวงชะตาของคุณหวานเยิ้มหยดย้อยนะครับ โอเค มาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษชาวราศีเมษในเรื่องของการงาน ส่งผลนะครับคุณจะต้องขยันต้องอดทนให้มาก นะครับในด้านการงานของคุณเนี่ยถึงจะประสบผลความสำเร็จต้องใช้ความเพียรความพยายาม ดาวในเรื่องของการงานก็ยังเป็นอาลี ความรักก็ยังไม่ค่อยดีรายได้ทางด้านการเงินก็น้อยนิดเหลือเกิน นะครับก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอดทนอีก ไม่กี่ เพลา <laughs> ไม่กี่วันนะ ชะตาชีวิตคุณนะครับชาวราศีเมษนะ ทั่วฟ้าเมืองไทย นะ ในดวงคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคง นะครับเดี๋ยวก็จะตามมาด้วยเงินเงินทองทองนะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนิดนึง นะครับแต่วันนี้ก็จะมีเหตุต้องเสียเงินด้วยเช่นกันนะ ก็เป็นธรรมดานะครับไม่ธรรมดาทุกกูไม่ธรรมดา ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงคุณกรรมะกุมรักงานอยู่ที่ตัวของคุณ นะครับแต่ดาวพระราหูวันนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นการงานคุณจะมีเรื่องเสียหาย มีปัญหาต้องดูในเรื่องงานให้ดี นะครับดาวการเงินก็เป็นอริเก็บเงินไม่อยู่นะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักอังคารอยู่ราภะคนรักคู่ครองนำโชคลาภมาให้ นะครับก็ถือว่าดีในเรื่องของความรักนะแต่มีเรื่องที่ งานมีปัญหานะครับแล้วก็มีรายจ่ายต่างหาก ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนเนี่ยนะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพปุตตะ นะตัวเองก็หาสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามานะครับในเรื่องของ ความมั่นคงของคุณในวันนี้ก็ถือว่ามีนะในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องงานเรื่องการ นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยหลายคนนะที่เข้ามาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี นะครับเพิ่งมีนะมีคนดวงดีไปคนสองคนนะไหม เตรียมตัวรวยนะรวยแบบแหมรวยไป2 ปี 2-3 ปีเลย นะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับแสงทองก็จะส่องอำไพคุณนะมีแสงสว่างคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็คิดออกในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาคุณ นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารอยู่สู่พระอังคารก็ยังยึกยักยึกยัก นะแต่วันนี้คุณก็จะมีโชคลาภในด้านของการงานเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็จะมีผลกำไรตามเข้ามา ส่วนความรักยังไม่ค่อยดีนะในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยวันนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ก็จะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสัญญากับเพื่อนฝูงหรือสังคม นู่นนี่นั่น ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับในดวงชะตาก็สามารถควบคุมบริหารจัดการงานได้การเงินก็ยังดีอยู่ด้วยเช่นกัน นะครับแต่ให้ระวังเรื่องเสียหายนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ยังไงก็ผ่านได้อยู่แล้วแหละดวงคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันเนี่ยดวงชะตาเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่า คุณก็จะมีรายได้มีความมั่นคงการงานก็ถือว่าดี นะครับการเงินก็ยังบริหารจัดการได้ให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดของคุณนิดนึง ในดวงชะตาในวันนี้ นะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยดาวจันทร์กุมรักนะครับวันนี้ในเรื่องของงานของคุณก็จะมีเข้ามานะครับเครดิตการงานคุณก็ดีนะจะมีอำนาจวาสนา ทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับและก็ยังไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนกับใครในช่วงนี้ นะต้องทำด้วยตัวเองถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวกัมมะอยู่ภพวินาศการงานคุณต้องระมัดระวังเรื่องเสียหายนะวันนี้คุณก็มีเกณฑ์การจะเจ็บป่วยไม่สบายต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง ไว้ด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินที่ดี นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับในดวงชะตาของคุณให้ระวังในเรื่องของงานเพียงเท่านั้นเองนะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ราศีธนูวันนี้คุณจะต้องใช้ความอดทนให้มากในการทำงาน นะครับบางทีการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควร นะครับในดวงชะตาของคุณนะแต่ในเรื่องของ การงานของคุณเนี่ยถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาที่ดีมีความมั่นคง นะครับ ทรัพย์สินด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรวันนี้ดวงคุณยังไม่ค่อยที่จะดีนักนะครับผู้ใหญ่ก็ยังไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับการเงินก็มีเรื่องเสียหายจะมีปัญหากับบริวารอีกต่างหาก นะไม่ควรจะเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนันในวันนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมนะ ราศีกุมเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องบ้านช่อง นะครับแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีโชคลาภที่ดีสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ การเงินก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนเนี่ยดาวอังคารกลุ่มรักคุณเนี่ยวันนี้เงินคุณเข้านะก็ขอแสดงความดีใจด้วย นะครับเงินเข้าส่วนในเรื่องงานก็ยังดีอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคนะให้เวลาทำสมาธิ10 วินะเริ่ม ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
ว่าไงครับ ครับ
จะดูดวงอะค่ะ
ครับ add ไลน์มาก่อนได้ไหมพอดี
มีรายได้น้อยทีนี้อาจารย์หมอจะดูดวงแบบ อะไรคะ
add ไลน์มาก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้ นะพอดีจะติดธุระอยู่
ของอาจารย์แล้วแต่ว่า
อาจารย์ยัง
ของอาจารย์แล้วค่ะ
ครับคุณท้ามาก่อนเพราะว่าอาจารย์ยังติด บันทึกคลิปอยู่นะ
อ๋อค่ะ
เออครับครับครับ
ค่ะค่ะ
โอเคสำหรับคนที่ เลือกไพ่ใบที่1นะครับวันนี้คุณได้ วับ The Hierophant นะได้ไพ่พระ นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยงานเหมาะสมกับเกี่ยวข้องกับอาชีพราชการครูอาจารย์แพทย์หมอ นะครับ หรือในงานในเครื่องแบบก็ได้ก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะวันนี้ควรสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณก็จะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆส่วนความรักมักจะแต่งงานช้าไปบ้างนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า10ไม้เท้า เพราะฉะนั้นในเรื่องช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการงาน นะครับงานคุณอาจจะเยอะนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยที่จะได้ใช้จ่ายอะไรมากมาย นะครับการเงินก็ยังมีอยู่นะส่วนความรักของคุณนะครับก็พยายามอย่าเรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากจนเกินไปนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ฟ้า The Devil นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังการลุ่มหลงมัวเมา ในอบายมุขต่างๆนะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับ อบายมุขทั้งหมดนะคุณอาจจะใช้จ่ายสิ่งที่ฟุ่มเฟือยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยประมาณนี้ นะครับการเงินก็อาจจะมีกำไรน้อยแต่ก็ยังได้เรื่อยๆเข้ามาในเรื่องของการเงินของคุณ ความรักก็อาจจะมีแรงดึงดูด ระหว่างกัน นะครับในดวงชะตานะอาจจะมีเสน่ห์ร้ายกาจก็ได้นะ <laughs> โอเค ก็ขอให้ทั้ง12ราศีทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ